โอ้กะสิสุกพอดีเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ยงามครับสีสัน ยังไง
อยากเนี่ยฝนตก
<laughs>
อยากครับอยากอยาก
เออเอา ว้า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบอร์สุปูสุคนกับปอปอเป็นประจำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พามา ย่างลิ้นหมูครับพี่น้องเมนูเด็ดครับมื้อนี้ ได้ลิ้นหมูมาสองลิ้นครับ มามักย่างครับผมแซ่บๆกับบรรยากาศยามแลงครับคือเก่าครับพี่น้องหลังจากเลิกการเลิกงานมาก็ หาแนวจวดครับ แล่ลิ้นหมูกันพี่น้อง ตำเครื่องพี่น้องมาเลยกระเทียมครับผม เทียมหากผักซี่ครับ พอดีพริกไทยบ่มีพี่น้องลืมออกมา ตามแล้วก็สามเกลือแล้วครับกระเทียมรากผักซี่แล้วก็พริกไทยอันนี้บ่มีครับบ่ใส่ครับแสบมือเขาครับพี่น้อง กระเทียมรากผักซี่ นี่เป็นซอสฝาเขียวครับผม น้ำมันหอยครับ รสดีครับผม นี่เป็นซีอิ๊วดำด้วยพี่น้อง ใส่เพื่อสีสันครับผม นี่เป็นน้ำตาลครับ เอา มันเร่งเลยพี่น้องบาน นี่ครับ มักไปยัก เครื่องชั่วโมงพี่น้องเดี๋ยวไปย่างกันครับ เมนูกับแกล้มนะครับพี่น้อง เลิกการเลิกงานมากอะมาหากันบ่มีหยัง ใส่กับแกล้มอย่างเดียว เนาะพี่น้องมักไว้ยัก เครื่องชั่วโมง นะพี่น้องบัดนี้ ได้แล้วครับไฟก็ได้แล้ว มือย่างเลยครับบัดนี้ อืม เมนูแซ่บๆเลยครับนี่ย่างลิ้น หมู นี่ครับนี่เมนูแซ่บๆเมนูกับแกล้มมื้อแลงนี่ครับผม โอ้นะ ครับครับครับพี่น้องเอ้ยเอา เดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำจิ้มทาครับบัดนี้ ฝีมือท่านประธานเด้อพี่น้อง
เกี่ยวอย่างแซ่บเลยครับแซ่บขั้นเทพ
อืม แจ่วกินครับ
ใส่ในก่อนเนาะบัด
แจ่วกินครับย่างลิ้นหมู
กินกับจังไดดอกยัน
เออ
เออยิ้มว่าเนี่ยโอ้ยกินกับมัน
เออ แก้วจิ้มลิ้นหมูพี่น้อง ผมมีหยังเหรอครับกัดนี่แหละพริกป่นพริกข้าวคั่วหัวหอมน้ำปลาผงชูรสนี่แหละ
พริกนี่แหละครับ
อืม
ตำเองครับใส่ได้หลายมันหอม
อืม
ผงนัวครับผมส่วนใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลาย
อันนี้คือขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ น้ำตาลจักหน่อย เพื่อความกลมกล่อม
บรรยากาศฝนกำลังสิตกพี่น้องครึ้มมาแล้ว บรรยากาศกำลังสิดีบัดนี้
กำลังดี
อืม
ปาก ปลาใส่หลายมันสิเข้มเพราะว่าเขาจะใส่น้ำต้มเลย
อ่ะแม่นลงเม็ดหรอปอกแป๊กปอกแป๊กเลยพี่น้อง
เอาครับ ขันมักสมก็ใส่หลายครับขันบ่มักสมก็ใส่น้อย กำลังแซ่บน้ำต้มนิดนึงเลยน้ำน้ำต้มต้มมาแล้ว
โอ้เอามีแล้วครับพี่น้องบัดนี้ก็ใส่ต้นหอมผักชีใบมะกรูดซอย แซ่บมันตัวเตี้ย
นั่นเด้
เออ
จริงๆใส่ หน่วยมันก็ดีดีหน่วยมันก็สิเขาเองหอมเลย
อืม
ใบมะกรูด
ขั้นเป็นหน่วยไป
เว้ยหน่วยใหญ่แล้ว
บ่เออ นี่ครับ
โอ้ยหน้าตา
เสร็จเรียบร้อยมาฝนตกมาอ๋อพี่น้อง
โอ้ยฝนตกกับหมู
ฝนมาแล้ว ฝนตกห้ำลิ้นหมูพี่น้องนี่ครับ โอ้กะสิสุกพอดีเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ยงามครับสีสัน
หน่อยจังว่า
อืม
ตอนหน่อยเนาะตอนนี้
สุดยอดเลยพี่น้องนี่ โอ้นะ
โอ้พอดีเนาะครับสุก
เอ้ยฝนมาพอดีครับหมูสุกพี่น้องเอาเอา
เร็วเร็วฝนตกแล้วเร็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 ว
อืม
มาเร็ว
เออพี่น้องอะ พอดีก็ฝนตก เอาหมองุ้มไว้
โอ้ยครับนี่ เอาอบ
<laughs> เอาฝนมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยฝนตกฝนตกฝนตก เอา
เนี่ย <laughs> เอาหมองุ้มไว้นี่หมอข้างบนนี่ นี่
นี่
อ๋อมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยฝนตกหมู
<laughs> เออเอาละเอา อ่า
ขาดการยังบานนี่
เลยก็ขา <laughs> เลยก็ว่าเปียกไปเลย
โอ้ทุลักทุเลครับ
เออโอ้ฝนหมดเลยพี่น้อง ฝนก็มาโอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
พอดีกับหมูสุก
พอดีกับหมูสุก
หลายดีนี่ เป็นเหลืออยู่ นะ
เอา
พูดว่า
เอาซิมเลย
โอ้ฝนกระทบแล้วบาดนี้เสียงมานอก
เออเอาเอาเอาเอ้ท่านประธานซิมครับวันนี้
เสียงครับเสียงเสียง
อืม
อื
ยังไง
อยากย่ำฝนตก อยากครับอยากอยาก
เออเอา
โอ้
ว้า
ว้าวหลายมันลืมเอาผักมากิน
สุดยอดพี่น้องสุดยอดครับผม
อยากครับไปเอาผักกันนะครับ
ครับ อ้าวกับบรรยากาศน้ำบ่เนี่ยฝนมาแล้ว
ฝนตกห้ามหมู
<laughs> เอาเออถังครอบไว้พี่น้อง อ้าวฝน
โอ้ แขนอยู่
บรรยากาศสุดยอดเลยครับผมเนี่ย อืม อ่ะพี่น้องมาบ่เนี่ย แซ่บๆน้ำกัน
อืม
อืม
บรรยากาศดีครับ ยุ่งกับบ่มี
อืม
บ่กล้าบินมาอย่างปีกมันเปียก อืม แก้มพักเด้อ หมัดเลยนะ
อืมสุดยอด ขอตาปันเฮีย
กาปันปันมา
อืม อืมอะไรนี่รอด
อยากแบบ ต่อ
อืม เบาแล้วฝน
ฝนตกห้ำหมูครับข้างหลัง
<laughs> ฝนมันตกห่ำจ้ะ เต้าหอนละ
ต้องไปให้หากินแนวมัน
<laughs> อ๋อนี่มันแซ่บอ่ะ
มันกวาดหัวปลาใส่มัน
อิหยัง
รอบหน้าแกงผักขี้เหล็กบ่ใส่หนัง
ในเมือง ในเมืองสรรหาแต่แนวกินเด้
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังมี
นอนโอ้ยแก้วแล้ว
มันแก้มเราดีบ่คือกันคือกันเลยอ่ะอืม
ได้เบิด
รสมันนะ
อืม
โอ้ล้างคอจังไรกันเลย
ตรงกันว่าให้หาแต่อึ่ง
นี่บ่หรอ มาเลี้ยงในบ้านนี่ก็บ่ได้ต้ม
อืม โอ้มีผักนี่เลี่ยนเลยบ่
อืม
โอ้มีผักนี่เลี่ยนเลยบ่
มันกับมันนี่แหละ
ใช่
อืม มันก็คือเรียนนี่แหละเนาะ
อืม
ร้านนั้นก็เป็นทีละมีผักไม่ให้กันนะแตงกวา
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บน่ามา
ใช่เลยเนาะ
อืม
อืม อยากไปเลย
แซ่บครับเมนูนี่ ย่างลิ้นหมู จ้ำแจ่ว โอเคครับผม เดี๋ยวขอบคุณครับที่เข้ามาชมสามารถกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับพอดคลิปนะครับสวัสดีครับ